สวัสดีเพื่อนๆผมใครที่ตามหาในส่วนของตัว Pocket Wi-Fi รุ่นใหม่ใส่ซิม ห้าจี นั่นเองครับผม กับทางแบรนด์ DLink DWR ขีด ยู สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งคลอดออกมานะครับ ต้นเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองครับผม ตัวนี้รองรับในส่วนของตัว ห้าจี แบบ เอส เอ ในส่วนของตัว NSA นั่นเองครับ สอง ระบบเลยนะครับ ตัวนี้เน็ตเร็วแรงนะครับ เป็น Wi-Fi หก นั่นเองครับผมสำหรับใครที่จะไปใช้งาน ไม่ว่าจะเอาไว้ที่รถนะครับ ไม่ว่าจะพกพาติดกระเป๋าไปท่องเที่ยวนะครับ เอาไว้ในส่วนของตัวรถทัวร์ต่างๆครับ โดยที่เราอาศัยนะครับ ซิมเน็ตนะครับ โปร ห้าจี Unlimited ไปเปิดที่ศูนย์นะครับ รู้ในส่วนของตัวซิมเทพ ในส่วนของตัว ห้าจี นั่นเองครับ วิ่งตามโปร ไม่ว่าจะเป็น หก เมก สิบห้า เมกหรือว่าจะเป็นโปรอื่นๆ ลองดูนะครับ เอาไปจิ้มใส่เปิดใช้งานได้เลย แบตอึดให้สูงสุดอยู่ที่ หกพัน มิลลิแอมป์ทำเป็น power bank ได้ครับ กับเจ้าตัว DWR ขีด ยู สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ เดี๋ยวเราไปเจาะลึกในส่วนของตัวสเปคตัวนี้กันเลยนะครับ โอเคผมเดี๋ยวเราพาเพื่อนมาดูสเปคกันเลยนะครับ เจ้าตัว DLink DWR ขีด ยู สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Pocket Wi-Fi ห้าจี Wi-Fi หก นั่นเองครับผม สามารถที่จะใช้งานนะครับ True d t a c เอ ไอ เอส นะครับผมได้หมดเลย ห้าจี นะ แต่ถ้าเกิด เอ็น ที ใส่ได้ไหม ได้แต่จะขึ้นแค่ สี่จี เท่านั้นเองครับผม ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัว Wi-Fi หก เอ เอ็กซ์ เก้าร้อย Dual Band นั่นเองครับผม ก็สามารถใช้งาน Plug and Play เลยนะครับ ในส่วนของตัวสเปคตัวนี้ครับ รองรับแบบ Non Stand Alone คือ ห้าจี แท้ๆ และตัว เอส เอ นะครับ คือเป็นแบบ Stand Alone นะครับ มีหน้าจอด้วยนะครับ ตัว speed นะครับ สูงสุด ห้าจี นะครับ อยู่ที่ดาวน์โหลดขาดาวน์โหลดนะครับ ลงเครื่องขาดูนะครับ ดูหนังอันนี้คือเปรียบเสมือนขาดาวน์โหลดนั่นเองครับผม อยู่ที่ สอง กิกะบิต per sec นั่นเองครับผม ตัวนี้เป็น Wi-Fi เอ เอ็กซ์ เก้าร้อย ในส่วนของตัว Wi-Fi หก นั่นเองครับ ถ้าเกิดอุปกรณ์ที่รองรับ Wi-Fi หก ก็จะขึ้นนะครับ มุมบนขวานะครับ เป็น Wi-Fi หก เลยนะครับ ตัวนี้สามารถต่ออุปกรณ์ที่เป็น สองจุดสี่ รุ่นเก่าๆได้นะครับ รองรับในส่วนของตัว ห้า กิกะเฮิรตซ์ได้นั่นเองครับ ในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับ ให้มาเยอะที่สุดในบรรดาตัว Pocket แล้วนะครับ ตัวนี้ให้มาอยู่ที่ หกพัน มิลลิแอมป์นะครับ เป็นพอร์ตชาร์จ Type C นะครับ ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้นะครับผมสามารถที่จะทำการ touch screen หน้าจอได้ เอาไว้ดู Wi-Fi ชื่อ Wi-Fi ในระบบได้เลย สามารถจิ้ม touch touch กดได้เลยนะครับ ตัวนี้นะ ข้อดีเลยนะครับ และทำเป็นในส่วนของตัว power bank ได้นะครับ กรณีที่เราไปเที่ยวนะครับ ต่างจังหวัดแบตมือถือจะหมดแล้ว เราจะต้องเปิดใช้งานในขณะนั้นนะครับ เราก็ต้องอาศัยในส่วนของ ซี ทู ซี ซี ทู Lightning ซี ทู Micro ยู เอส บี ที่เรามีนะครับสายชาร์จมือถือขอให้ต้นทางครับพอร์ต Type C เพื่อนๆเอาไปเสียบได้เลย แล้วก็ไปเสียบมือถือชาร์จมือถือได้ด้วยนะครับ ข้อดีตัวนี้เลยนะครับ แบตอึดด้วยนะครับผมก็เปิดได้นะครับ สิบ กว่าชั่วโมง up แน่นอนเพื่อนๆก็ใช้งานครับผมได้เกือบเกือบวันไปเลย แล้วแต่โหลดในส่วนของตัวสัญญาณอินเทอร์เน็ตนั่นเองครับผมหน้าปัดมีในส่วนของตัวขึ้น สี่จี ห้าจี แบตเตอรี่บอกเปอร์เซ็นต์มีปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ปุ่มในส่วนของ ดับเบิลยู พี เอส ก็มีนะครับผมตัวจิ้มซิมนะครับผมก็สามารถที่จะใช้แบบนาโนซิมนั่นเองครับผมตัวนี้เห็นไหมตรงนี้เลยนะ มุมที่เราต้องจิ้มซิมคล้ายๆมือถือเครื่องหนึ่งอ่ะแต่เป็นเครื่องปล่อย Wi-Fi นั่นเองครับผมใครที่สนใจเจ้าตัว D-Link DWR U สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ ห้าจี Pocket Wi-Fi แบบพกพารุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผมก็สามารถที่จะจัดกันได้เลยนะครับ ราคาโปรโมชั่นนะครับ สอง เดือน สอง นะครับ โปรถึงวันที่ สาม กุมภาพันธ์ หกแปด คือวันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สินค้าไว้ใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆกดกันได้นะ ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าสิบ บาท เพื่อนๆเห็นไหม หกพันเก้าสิบ บาท เดี๋ยวผมจะกดซื้อดูนะครับผมว่าราคาตอนนี้นะครับโค้ดส่วนลดนะครับ วันนี้โปรสองเดือนสองนะครับ ได้โค้ดส่วนลดเท่าไหร่นะครับ จากที่ผมคลิกดูนะครับผมได้โค้ดส่วนลด หนึ่งพัน บาทย้ำนะ โค้ดส่วนลด หนึ่งพัน บาทเลยนะ แล้วก็เพื่อนๆนะครับ คลิกมาดูข้างล่างเพื่อนๆก็จะได้ส่วนลดเหลือ ห้าพันหนึ่งร้อยสิบเก้า บาทย้ำครับ ลดเหลือ ห้าพันหนึ่งร้อยสิบเก้า บาท เฉพาะวันที่ สอง ที่ สาม กุมภาพันธ์ หกแปด ครับ เป็นโปร สอง เดือน สอง ครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไปกดวันอื่นนะครับ ในส่วนของโปรโมชั่น แล้วก็โค้ดของแอปนะครับ อาจจะเปลี่ยนไปสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ราคาอาจจะไม่เท่ากันนะครับผม แต่ก็มีโค้ดลดเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะกดใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ใครสนใจมีตัวเดียวจบเลยเพื่อนๆเอาไปต่อในส่วนของคอมพิวเตอร์ได้ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ สองจุดสี่ ครับ ต่อในส่วนของมือถือแท็บเล็ต iPad iPhone นะ เอาไว้ทำเป็น power bank ได้ กรณีที่เราเดินทางไปต่างจังหวัดไปท่องเที่ยวอะไรเงี้ย หรือว่าจะเอาไว้บนรถนะครับผม เอาไว้ต่อหลายๆเครื่อง ในส่วนของตัว เอ เอ็กซ์ เก้าร้อย ในส่วนของ Wi-Fi หก เนี่ย มาตรฐานใหม่เลยของปีนี้นะเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้นะครับ ไม่ต่ำกว่านะครับผม สามสิบ อัพแน่นอนเลยนะครับผม เอาไปต่อกันได้เลย เอาซิมอินเทอร์เน็ตนะครับ ตัว ห้าจี เพื่อนๆ ห้าจี นะครับ เน็ต Unlimited ตัวนี้นะครับผมเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ เอส ของ True แบบเนี้ย เราไปเปิดที่ศูนย์นะครับผม แล้วก็เอาโปร หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ห้าจี Unlimited ได้เลย เอาไปใส่ หรือในส่วนของตัว สี่จี ซิมเทพทั่วไป แล้วแต่เลือกเลยนะครับ สี่จี ห้าจี ใส่ได้หมดเลย แต่ถ้าเกิดแนะนำ ถ้าเกิดเราจะซื้อตัวแพงแล้วอะเล่น ห้าจี ไปเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ สินค้าใหม่จากทาง D-Link Pocket Wi-Fi นะครับ ดี ดับเบิลยู อาร์ U สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ คลิปนี้ขอตัวกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้ากับสินค้าใหม่ๆนะครับ ที่กำลังจะออกมาเร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปรายละเอียดสเปคให้เพื่อนได้ชมกันเรื่อยๆนั่นเองครับผม เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับ